อ่ะ อ้าว คุณจะไปเลยเหรอครับ บอก
ปวดหัวว่ะ
เอ้ยนี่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 คือแมปอะไรครับ
มองจอแล้วปวดหัว อะไรอ่ะ question อะไรสักอย่างอ่ะ
เหรอทำอะไรวะ
ไม่อยากอ่าน ผมถามแหละ
นี่ก็คือเป็น
เอาชื่อแมปแหละ
แมป Left four Dead นะครับตอบคำถาม แม่งจะมีอะไรบ้างวะ
แม่งกูต้องเตรียมดิกมาข้างๆเนี่ย รู้คำศัพท์แม่
ก็ ก็มีคน
อืมมีคนอะไร
อืม ก็ก็คือมึงนั่นแหละ
เออไม่ยืนทำอะไรวะเนี่ยเอาไม่มา
อ้าว
ช่างมัน
ก็มึงได้เล่นมาแล้วใช่ไหมนิดนึง
พอจะเปิด
โอ้โห
อุ้ยมันเยอะกว่าเดิมว่ะ
ว่า ไอ้เหี้ย
Reload ไอเนี่ยไอพวกรูปภาพพวกนี้เราตีตีได้นะตีแล้ว
อ๋อ ได้เหรอ
มีของอยู่ข้างในใช่ใช่
ทำอะไรได้วะ
มีของอยู่ข้างในอ่ะ
ของเหรอวะ
อ่า firework create โอ้ยา เนี่ยนะมีพวกของซ่อนอยู่ใต้รูปภาพ
ไอ้เหี้ยกระป๋องไอ้สัตว์อ้าวพิวนี่วะ
คิวบนี่
ไม่ใช่แมปใหม่นะครับนี่มันเป็นโหลดแมปมา
เนี่ยเรา ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
โอ้ มันจะมีแต้มให้เราเก็บด้วยนะแบบว่า
ฮะ ใช่ แต้มยังไง
ใช่แล้วแบบ ก็แบบเอาไว้แลกของนะแต่ไม่รู้ว่าได้จากไหนแต้มไม่แน่ใจ
อ๋อโจกี้ โจกี้
เฮ้ยเกมนี้ถังน้ำมันสำคัญมากนะ พยายามเก็บถังน้ำมันไว้
เหรอ
เอาตรงนี้นะเดี๋ยวจะยิงโดน ระเบิดเดี๋ยวทีเดียวโอ้
ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ นี่มึงตอบคำถามจริงปะเนี่ย
นี่อ่ะตอบคำถาม
สัตว์เก็บถังน้ำมันปะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปด้วยโอ้ยไฟสลิเตอร์
เออ
เดี๋ยวถือถือไว้ถือไว้ถือไว้
ถืออยู่ถืออยู่ เหี้ยตอบคำถามมันต้องมันถือน้ำถังน้ำมัน
เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด ทำอะไร
เฮ้ยอะไรอะเติมเหรอเอาปืนเหรอ
ใช่ใช่จะมีพวกของแบบนี้แหละ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ให้เราใส่แต่เลือกเลือกดีๆนะ
ไหน ไหนวะ
เออ นี่หล่นไปข้างล่างแล้วนะ
อ๋อ โอเค อ้าว มีพิวไม่เก็บเหรอ
อ่ะเก็บแล้ว
อ๋ออ๋อมีแล้ว
ห้องอะไร
ไอ้เหี้ยมีอะไรตกมาปะเนี่ย
มี ไปเอ๋เลยโอ้
โอ้โห
โหเยอะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยว
อุ๊ยอะไรอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย
อธิบายหน่อยสิ
นี่ไง killing spree เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว hunter ยิง hunter ก่อน โดดโดดอยู่เนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ เหี้ยเยอะจังวะศาสตร์
ร้อย เดี๋ยวข้างหลังมาอีกเนี่ยสโมก
ไหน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 
หลัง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 
เยี่ยมเยี่ยมตายตาย
คือตรงเนี้ยไอ้สีแดงๆเนี่ยที่เห็นเนี่ย
อ่ะฮะ
คือถ้าไปโดนเนี่ยโอ้ย
อุ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์
นี่ก็มา
ไอ้เหี้ยอดิ
คือถ้าไปโดนเนี่ยมันจะแตกไง
อะ อะไรแตก
แตกออก
อะไรแตก
แดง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 ๆเนี่ยเหมือนเป็นกระจกอะ
อ๋อ
เออแล้วมันก็จะจะเป็นแบบที่กว้างๆครับ
ให้ทำอะไร
เออคือตกไปก็ยังไม่รู้ไง เออผมก็ยังไม่เคยตกลอง
งั้น ก็ต้องลอง
จะลอง
ลองไง
ดีๆอ่ะ
กูลองเองไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
ดีๆอ่ะ เนี่ยเป็นห้องอย่างเงี้ยห้องโล่งๆเลย
อ๋อ
ผมว่าน่าจะมีผีอะไรอยู่ข้างล่างน่าจะ
เอามีเออมีประตูด้วย
มีประตูให้เปิดอยู่ ลงไปน่าจะเสียเลือดอยู่นะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวขอขอลงตรงนี้ก่อนเฮ้ยโช่ ช่วยกูด้วย
มันก็ติดอยู่ดี
อ๋อมันห้องเดียวกันปะวะ
ห้องเดียวกันห้องเดียวกัน
อ๋องั้นก็ลงเลย
น่าจะเสียเลือดนะผมว่า
เสียเหรอเฮ้ยแล้ววิทย์อยู่ไหนวะ
ไม่ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ
โอ้ยช่วยกูด้วย
อ๋อ อันนี้อันนี้ตั้งใจ
เออ
โอ้ยสปาวอีก
อุ้ย ว่า ต้องไปตรงใช่ไหม
โอ้โห hunter มาอีกแล้ว ไปขอก็ได้
อุ้ย อุ้ยมันมีกระจกอีกแล้วอ่ะ
ผีโอ้โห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  เดี๋ยวเดินลงแล้วกัน เดินลงสีน้ำเงิน ไป
เอ้ยช่วยกูด้วย
อาจารย์
เออ
เอาตายเลย เอ้าเอาตายเลยเอ้า
ไอ้เหี้ย เอ้า
เอาผมนึกว่า เอ้า โอเค
โอ้ my god
นึกว่าจะเกิดใหม่ได้ปะโถเอ้ย
โอ้ my god
บ้าเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราก็ตายกันหมด เอ้า เอ้า ไหนโรเชลโรเชล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหี้ยมันนู่นอยู่นู่นไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มั่วละ
ไอ้เหี้ยจะจะวิ่งไปถึงสู่สู่แสงสว่างเสือกตกลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบ โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
เออนึกว่า ไอเราก็นึกว่าจะแบบ ยังไงอะ
เออแบบมีประตู
แบบเข้าได้ลงประตูเออ
ไอ้เหี้ยล่วงลงไปตกตายเลย
แล้วเดี๋ยวผมว่ามันก็สูงอยู่นะมัน เออมันสูงอยู่สูงเหมือนกัน
สูงอะ เอ้ยอย่างนี้ก็ไม่น่าจะตายเลยนะ
ไอ้รีวายทีมอะไรได้เนี่ย
อะไรวะ
ผมเปิดอันนี้ไม่เป็นอะคอนโซลไม่เป็น มีที่ซื้อของอะจริงๆกดไม่เป็นอะไม่รู้กดยังไง
อืมเสียงดังได้ปะวะ
ขำอัดหน้า เฮ้ยมีปืน เปิดเอาปืนนะ
โหเอ้ยคุณมาตายตรงนี้เอ้ยนั่นไงเกิดมาแล้ว
รถต้องมี เอาไหนวะไหนวะแล้วเดี๋ยวผมปิดประตูก่อน เอาเกิดห้องเดียวกันได้ด้วยเหรอ
อ่ะฮะ
อ้าว
อ้าวเหลือแต่มีดไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้มีลูกซองโอเค
หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดแปดนี่คืออะไรโอ้
โอ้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 
หนึ่งห้าเจ็ดแปด
หนึ่งห้าเจ็ดแปด
คืออะไร โอ้โห ไอไอคนแม่งไม่โดนเนี่ยแม่งกระเด็นเนี่ย
อุ้ยยิงเพื่อนอุ้ยสัตว์ โอ้
กูถือถังน้ำมันมาด้วยโอ้
มันปริศนาจริงเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่างกัน
ไอ้เหี้ย
ไม่แน่ไม่แน่เผื่อจะมีแบบ puzzle
อ่าฮะ
โอ้โห เดี๋ยวเอาไว้ข้างบนก่อนนะ ไอ้พวกผีนี่น่าจะเป็นแต้มเวลาคิวได้
นั่นสิ
มีนับเนี่ยคิวบวกสี่ headshot อะไรเงี้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพกเพก เดี๋ยวจะเพิ่มมีพิวตรงนี้
เลือดฉันอยู่ไหน
อ๋อกล้องวงจรปิด
เลือดฉัน
อ๋อ
เฮ้ยมีที่ปั๊มหัวใจ โอเคขอบคุณครับ อ่ะอ๋อถังน้ำมัน
เสียงวีดได้ยินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะโอ้โห
ใช่โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
จังซี่แล้วกัน จังซี่เลยแล้วกัน
ไอ้เอ้าอีเหี้ยโรเชล
จังซี่ จังซี่แล้วกัน
เฮ้ยตายง่ายวะ เฮ้ยแทงแทงแทง
อะไร โอ้โหเช่โอ้
แทงอู้อู้
กระเด็นกระเด็นกระเด็นเดี๋ยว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 เอาผมมาไหนวะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัส
กระเด็นเลย
ไอ้เหี้ย
โอ
ไอ้เหี้ย
้ โหเริ่มหมดไม่มีฮิวแล้วอะ
เย็ดแม่
ไม่มีฮิวแล้วอะ
แทงอีเวนต์อะไรของมึง
Ah, shit, come on, come on, come on.
ผมว่ามันมี ลืมบอกไปว่าตรงนี้มันมี
เฮ้ย hunter
เมื่อกี้เพิ่งเจอเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโอ้
เจอ อืออือ
ตบตบให้ตาย
ตบไปถังน้ำมันถังน้ำมัน
Boomer
ไปเดียว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงกระเด็นเลยสัตว์
เอาโดนอะไรวะ
ไอ้สัตว์อย่างฮา
โดนอะไรวะ
ไม่รู้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างฮา
เอาแล้วหน้าจอหายไปไหนอะ
ฮะ
เอาแถบเรื่องแถบเลือดผมหายหมดเลยอะกดอะไรวะเอ้ามาแล้ว
บักบักบัก
โง่โง่พอดีโง่
เก็บถังน้ำมันไปด้วย
เดี๋ยวหิวกัน
โอเค
แล้วข้างหลังมีถังหนึ่งปะวะ
มีมีเก็บมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
มีนี่เก็บไป
โอ้ย ตาย
อืม
ตายแล้วไม่มีคาตานะ
เฮ้ยถ้า
เฮ้ยผมเปลี่ยนดีกว่า
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวขอบ้าง
อืม เหมือน
เก็บไป
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมันเก็บต่อซ้ำไม่ได้เหรอ
อะไรอ่ะ
เนี่ยคาตานะหาย
เอาแล้ว ไม่ได้ก็ผมเก็บมาแล้วนี่ไงนี่นี่นี่
อ๋อเออโอเคไม่เป็นไร
เอ้ยหยอดหยอดเอ้ยไม่เป็นไรลูกซองผมยังมีอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยเอา
เฮ้ยมีมือ
อ๋อผมนี่ผมจะบอกว่าไอ้รูปภาพเด็ดแดงๆเนี่ยอย่าอย่าไปตีอ่ะ
อะ มึงตีทำไมเล่าไอ้ตับ เชี่ย
เราจะบอกเขามันเป็นสัญญาเตือนภัยอย่าไปตี
ไม่ต้องทดลองก็ได้ครับ
เดี๋ยว อือ
โอ้โห
โหแล้วเยอะเยอะอยู่นะนี่
เฮ้ยกระสุนไฟนี่วะไอสัตว์
Player to pass
Boomer ไหน โอ
โอ้ยเดี๋ยวกูกระเด็นอีกโอ้ย
้ <laughs> หุย
โอ้ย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 
สูงว่ะ
เห็นกล่องเห็นกล่องไฟยังกล่องไอเนี้ยไอกระสุนไฟอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วครับ ได้แล้วครับ smoke Smoker
เอาเอา
เออ อุ้ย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 
โรเชลแม่งเดินเอียงแล้วนะ
ไอสัตว์มีดบวกแล้วมีดบวกแล้วมีดบวกแล้วไอ้ควย
ลำเอียงแล้ว โอ้ตายกันหมดแล้วทำไมผมเลือกเขียวอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> กูบู โอ้
โอ้เอาตายดับไปแล้วไอ้
โอ้ my god เอาโรเชล
เย่ โอ้เยอะเยอะไปว่าเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เอานิกนิกกูนิกนิกกู
โอ้ เฮ้ยดีมึงเอาปืนไหมกู
อืม
แม่งเอ้ย
ไม่รู้ว่าซื้อของยังไงนะ
Time to start some fires.
เดี๋ยวถังน้ำมันไปด้วย โอ้ยจะตายห่าเอ้ยไม่เป็นไรมีที่ปั๊มหัวใจเว้ย โรเชลมึงตื่นขึ้นมา
เออ
นี่สัตว์
Yes.
อ๋อซื้อได้เฉพาะ safe house หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
ระวัง Charger ได้เสียง Charger โอ้ อาจจะมีใบช็อตบางช่วง
ห้องนี้มีถังแก๊ส เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
อือฮึ เกาแต๊ดฮะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
ยิงตังซี่ก็แล้วกัน
เฮียมึงเพิ่งฟื้นมามึงโดนอีกแล้วไอ้สัตว์
สวยสวยสอนเนี่ยอย่าไปตีนะถ้าเกิดเป็นรูปภาพแดงๆมันจะเป็นมือจ็อกกี้เมื่อกี้
อ่าฮะ โอเค
Damn right.
พิว
Need these.
ติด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 ข้างหลัง
ระเบิดกูมีระเบิดไฟแล้วอ่ะเก็บติดๆไปเลย อ้าวเก็บแล้ว
มีแล้วอะ
โอเคโอเค โอ้
ถังน้ำมันโอ้ยเฮ้ย smoke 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 เอาแล้วเลือกดึงกูไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยว Boomer อีกแหละ
ไหน
นั่น
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เดินดุมๆนี่ไงล่ะ
โอ้ยเสียวตบที่ฝ่ายเลยแต่ โอเค
ถังน้ำมันอีกหนึ่งถังนึง
ได้ได้ได้
I got this one.
อ่า
ตรงนี้มีรูปภาพ
มัน puzzle จริงเปล่าวะ
ไม่รู้ เห็นเล่นไปเรื่อยอาจจะยากกว่านี้ ก็เป็นได้
โอ้ยมีไวก้าขอกินพิวแล้วกัน
เพราะตรงนี้เต็มเลย
Adrenaline shot here.
แต่ปั๊มหัวใจผมพกไว้
โอเค
มี Molotov หนึ่งอัน
I got one.
จ็อกกี้
ไว้ถังน้ำมันสามถังเลยเว้ย
ขึ้นขึ้นเรื่อยๆเอาไปไหนอะ
เดี๋ยวโอ้โหตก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  ขึ้นมันขึ้นมาทางเก่าอ่ะ ตอนแรกเราลงมาข้างล่าง ตรงนี้แน่นอน
เฮ้ยเราอะไรเนี่ยผีเยอะๆเฮ้ยระวังระวัง
ตกปะวะ อ๋อรหัสเมื่อกี้รหัสอะไรวะผมลืมแล้วเนี่ย
อ้าว
หนึ่งหนึ่งสี่อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหต้องกลับไปปะเนี่ย
โอ้
ไม่จำอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองนึกเดี๋ยวลองนึกดู หนึ่ง หนึ่ง เอ้ยกลัวกดผิดแล้วมันจะเป็นอะไรปะวะ
หุย hunter เอาไปไหนแล้ววะ
แล้วกดไป เดี๋ยวผมเดินกลับไปดูเองโอ้
โอเคเอ้ยเดี๋ยวไปด้วย
จำไม่ได้วะ
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
เอาโรเชลเอาดาว Hunter ป่ะเอา
ฮะ ไอ้เหี้ย
อ๋อเราซื้อของได้นี่ไงมี healing
ใช่เหรอ
อ๋อ
ไหนไหน
น่ะผมได้แล้วเลือดเต็มเลยเห็นไหม
เอ้ยทำไงอ่ะ
กดกด Control E ครับ
คอน Control E
อ่าเห็นมันจะมีเลือกไอคอนให้เราเลือกสามอันมี weapon มีอัปเกรดมี
อ๋อ
heal เห็นไหม
first aid
อ่าแล้วเราเลือก full
yes
เราเลือก full health ก็ได้ full health เลือดเต็มเลย
เอ้ยยันแน่ดีว่ะ
นะ
อ๋อ
ผมกลับดูรหัส
หรือว่า point ที่เรามาซื้อของ
ใช่ใช่ใช่พอยที่เราฆ่าผีเมื่อกี้แหละ
อ๋อโอเค อ้าวไปคนเดียว
โอ้ยผมเดินย้อนไกลเลยเนี่ย
อ้าวไปคนเดียวเลยนะ เฮ้ยดีว่ะ
น่าจะมีผีเกิดตรงนี้นะผมว่า
ตอนนี้ point มีเท่าไหร่อ่ะ ดูยังไงอ่ะ
หนึ่งห้า หนึ่งห้าเจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดโอ้โหไม่มี spawn ที่ไหนเล่า point นี่ผมไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ซื้อปืนได้ด้วย
อ๋อนี่ไงเราเรามีศูนย์ point อยู่
ซื้อปืนได้ด้วยครับ
ผมซื้อไปแล้วมันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
กด Control E แล้วลองดูมันจะมีบอกอยู่
เอ็ม พี ห้า
เอาโรเชลไอ้บ้าเอ้ย ออกไปออกไป
อ้าวไม่ได้ point หมดอ่ะ ดู point ไงอ่ะ
กดโอ้ย ไอ้ Boomer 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 โอ้ยแย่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 
โอ้ย
โอ้เดี๋ยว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  โอ้ผมตายก่อนแล้วป่ะนี่โอ้โหเยอะอยู่นะนี่เยอะอยู่เยอะอยู่ออกไปออกไปออกไป
เอ้ย ใจเย็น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  มาแล้ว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  โอ้ยเด็กก็ร้องไห้จังเลย
โรเชลตายแล้ว
เย้เก้
โอ้ย smoke โอ้โหตาย
ตายปะ
บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตายโอ้ห้าสิบโอเคโอเคโอเคเอ้าตายหาไปแล้ว
เอา นี่ My Hero มี point ไหมซื้อฮิวอะ
จังซี่เลยแล้วกัน
โอ้ยไมช็อตนิดนึง
เอาปั๊มยังไงอะ
หึ
ผมปั๊มหัวใจไม่ได้ว่ะ อ๋อนี่นี่
ไม่มีที่ปั๊มอ่ะ
มีมีมีผมมี
อ๋อมีมีเออไปปั๊มตุ๊ดก่อนแล้วค่อยซื้อ
โอเค ปั๊มตุ๊ด
ปั๊มตุ๊ด
ปั๊มตุ๊ดเลยนะ ไอผมว่ารีบไปเถอะเดินไปเลยเดินไปเลย
เออว่างั้นจำรหัสได้ยัง
อ่ะหนึ่งสี่เจ็ดแปด
โอเคบาย
แบบไม่รู้ว่ากดอะไรก่อนอ่ะน่าจะหนึ่งสี่เจ็ดแปดแหละ ไม่รู้ว่ามันต้องเรียงหรือเปล่า
ไอ้สัตว์
หนึ่งสี่เจ็ดแปดโอ้ย ได้ยินเสียงบีดไหม
อืม ได้ยินนะ
หนึ่งสี่เจ็ดแปด
ไม่ช็อตนิดหนึ่ง
เดียว หนึ่งสี่เจ็ดแปด
ว่ากูต้องไปซื้อไม้ใหม่ละ
ประตูไหนเปิดวะ
ตัวไหนอะ
เอ้า
กดแล้วเหรอ
ไม่ใช่เหรอ หนึ่งสี่ แปดเจ็ด เอ้าไม่ถูกก็ถูกแล้วไม่ใช่วะ เอา
เฮ้ยดีๆคิดดีๆ อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
เอาถูกเอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ตายตายตายเอานี้ควีโอ้กูดา
โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่โดนแล้วนะ เอ้าชิบหาย
เวรกรรม
ไอ้เหี้ย